เที่ยวหาครับ
ไม่รู้แต่ชื่อท่านแล้วนึกถึงออสเตรเลียหรือว่าได้ยินคำว่าออสเตรเลียก็นึกถึงท่าน ได้ถามดูว่า
ตอนนั้นเหมือนท่านไปค้าขายบอกท่านขนแป้งมา
ใจด้วยนะฮะโอ้ดีสุดไหนขอดูหน่อยได้ไหม
ครับเชิญครับ
เอาได้ข้างๆ
ข้างๆเป็นของปีที่แล้วที่ได้เข้าชิงครับ
อ๋อ เฮ้ย
อ้าวหลุดอีก
ครับพี่
ทำหลุดได้ไม่ต้องหลุดได้อะ
ติดกาวติดกาวติดกาวไว้
แล้วดูดินะที่รักไม่หยิบปุ๊บ
เขาแบ่งเป็นสองอัน เขาแบบ เล่นให้มันสวยงามไงอันนี้ทองก็เป็นสีทอง
ครับผม
จ้าจ้า
ท่านผู้ชมฮะก็ ยินดีกับคุณเจด้วยนะฮะ
อ่ะหมอนสวยนี่อ่ะ
ขอบคุณทุกท่านและขอบคุณป้ามาที่
มาด้วยนะ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่มีการประชุมรัฐสภาว่าด้วยเรื่องของการพิจารณาญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมด 6 ญัตติใช่เป็นวันที่ 2 นะฮะและตามที่เราได้
วันนี้ยายบัวเอาสายน้ำเกลือออกแล้วจ้า เลยชอบเดินใหญ่เลย ถึงแม้มีมือข้างเดียวหนูก็ไปไหนได้นะจ๊ะ เดิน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 เก่งแล้วค่ะ
ไปจบผมก็ดูอยู่ไปจบอภิปรายในเวลาประมาณสัก 5:30 แล้วก็ให้ตัวแทนของ
มืออีกข้างนึงยังต้องคาเข็มไว้นะ เพราะยังต้องให้ยาอยู่
คุณวิรัตนะคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ประธานวิปรัฐบาลก็ ขึ้นมาพูดเสนอ
ยายบัว ยายบัวจ๋า อาจ้าเอ๋อยู่ไหนคะจ้าเอ๋ หัวยุ่งเลย
นะครับแต่ว่าคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ก็ลุกขึ้นมาบอกว่า ตลอดการอภิปรายตลอด2 วันที่ผ่านมามันก็มีถ้อยคำแปลกๆนะ
ยายบัวเจ็บตรงไหนลูก
มีความเห็นที่แตกต่างกันบ้าง และไม่ว่าจะเป็นที่ใดก็มีคำถามว่าร่างรัฐธรรมนูญแก้ได้หรือไม่แก้แล้วประชาชนจะได้อะไรนะครับแล้วก็ ขณะนี้ทุกคนก็ยังไม่ค่อยมีโอกาสได้มาพูดคุยกันไม่มีคณะกรรมาธิการร่วม
ยายบัว
เจอกันบ่อยๆอยู่ๆก็มาเจอกันแล้วก็มาถกกันเรื่องของ6 ญัตตินี้เลยนะครับวันนี้ถ้ามีการลงมติอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้ว ถ้าญัตติมันต้องตกไปก็เป็นเรื่องน่าเสียดายคุณวิรัตก็บอกครับลง มติจริงๆเนี่ยถ้า6 ญัตตินี้ถ้ามันมี
ยายบัวเล่นอะไรคะ ดูดิดูยายบัวเล่นดิ มืออีกข้างหนึ่งเขาจะไม่ขยับเลยนะคะ
จะเป็นการหาทางออกแล้วเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์ได้ไหมมันขาดอยู่มันจะได้สมบูรณ์
บัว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  บัวบัว บัวบัว ใครเอ่ย อุ๊ยยายบัวอยู่ไหนจ้าเอ๋ โอ้โอบ่นอะไร ยายบัว ไหนเรียกชื่อตัวเองติ เรียกชื่อตัวเองติ
แล้วที่สุดนะท่านผู้ชมฮะ กลับมาหลังจากพักการประชุมไปกลับมาแล้วเป็นยังไงฮะก็ หลังจากพักการประชุมกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะ
ไหนล่ะ
นะครับบัญชีรายชื่อพรรคประชารัฐในฐานะวิปรัฐบาล
ไหนล่ะจ๊ะ คานกลับมาคานกลับมามาหาแม่มา บัวบัว
ตามข้อบังคับข้อที่
บัวบัว
พอถึงตอนนี้เนี่ยนะ
มาเร็วเดินมาเดินเดิน อ่ะเดินไปไหนคะ
ก็บอกว่า คือประชาชน
อ่ะเดินเร็วเดินไปเอาตะกร้าปะ
สภาจะ เรื่องของการแก้ไข
หนูมือเดียวนะลูก
ภูมิใจไทย
เดินมาเร็ว
ภูมิใจไทยสนับสนุนในญัตติของคุณไพบูลย์นิติตะวันแล้วก็ยินดี
มาเร็วเดินเร็วเดินอวดหน่อยเร็ว เดินอวดหน่อยเร็ว บัวจ๋า
ที่สุดแล้ว ชวนก็ตัด เข้าสู่การ
มือไปไม่ได้ก็เอาขา บัวจ๋า
432 ต่อ 205 ญัตตินี้ไม่มีญัตติไหนตก
ทำอะไรคะ เอาหมุนแก้วหน่อยสิหมุนแก้วหมุนแก้วไง หมุนแก้วไงคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอากินน้ำกินน้ำ
ฝ่ายค้านก็พยายามกดดันอันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าสุดท้าย
โอ้ โอ้กินน้ำอ่ะ
บทสรุปสุดท้ายแล้ว มีใครพูดอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ดูทำปากเข้า
เป็นยังไงกันบ้างซึ่งคึกคักมาตั้งแต่ต้นโอ้โหเห็นมีมาทางรถเห็นมีเตรียมอะไรนะ เห็นมี
เลียแก้วทำไมล่ะจ๊ะ
ข่าวว่าทางด้านของ สภาก็เตรียมประสานกองทัพเรือ
เดินมา
เผื่อมีอะไรขึ้นมาชุมนุมมีการกรีดร้องเนี่ยจะได้กองทัพเรือได้
เดินมา หกแล้วน้ำอ่ะ
ในบรรยากาศภายในสภา
หิวน้ำ
จะปิดสมัยประชุมไปบรรยากาศหน้าสภา
ไปเดินไป ไป บัวบัว บัวบัว ยืนนานนะเนี่ย มาแล้วเดินอวดหน่อย เดินอวดหน่อย เดินไปเอาตะกร้าผ้ามา ใครเล่นตะกร้าผ้าบ้าง
ไม่เต็มเนี่ย
เอามาให้แม่มา มาแล้วขอ เอาไปให้ยายไป เดินไปให้ยายไป อ่ะเดินเดินเดิน อ่ะเดินเดิน เดินเร็วเดินเร็ว เดินหน่อย ยืนนานนะเนี่ยยายบัว เดินดิเดินดิ ก้าวมา ไม่ยอมเดินจริงๆอะ งั้นไปแล้วนะ บ๊ายบาย บัวบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วยค่ะ แล้วส่งจูบเลย บ๊ายบาย ส่งจูบก่อนแล้ว มาเร็วๆ บ๊ายบาย ส่งจูบก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบคนดูหน่อย บ๊ายบาย ยายบัว บ๊ายบาย แล้วๆค่ะ บ๊ายบายอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย ยายบัวค่ะ ไม่สนใจแล้วค่ะ งั้นฝากไว้แค่นี้นะคะ คืนที่อังคารพุธพฤหัส คืนที่3ของยายบัวค่ะ